สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ Talkamerican by Miss หลิงหลิงนะคะสำหรับวันนี้เปลี่ยนฉากเล็กน้อยนะคะ วันนี้พอดีหลิงเอ่อเพิ่งย้ายมาอยู่คอนโดนะคะ ก็เลยมีการเปลี่ยนฉากเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค ไม่พูดมากดีกว่า วันนี้นะคะหลิงหลิงก็ขอนำเสนอเพลงใหม่นะคะ ที่กำลังติดชาร์ตฮิตฮอตมากๆในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง Monster นะคะของ Justin Bieber กับ Shawn Mendes นั่นเองค่ะ โอเค งั้นเรามาแปลแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษไปในตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
What if I, what if I trip? What if I, what if I fall?
โอเค ท่อนแรกนะคะ You put me on the pedestal and tell me I'm the best โอเค เอาแค่ท่อนแรกนี้ก่อนนะคะ You put me on the pedestal นะคะคำว่า pedestal นะคะ เป็นคำนามนะคะที่หมายถึงฐานหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเชิงหรือว่าแท่นนั่นเองนะคะ You put me on the pedestal คุณเนี่ยวางฉันไว้บนแท่นนะคะ and tell me I'm the best แล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยคือดีที่สุดนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะหมายความว่าคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเทิดทูบูชาฉันนะคะ วางฉันไว้บนหิ้งเลยนะคะ แล้วก็ยกย่องว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ดีนะคะ Raise me up into the sky until I'm short of breath โอเคเท่านี้นะคะ raise me up to the sky นะคะก็คือยกฉันขึ้นไปบนฟ้านะคะ until I'm short of breath นะคะคำว่า breath breath นะคะคำนี้จะคล้ายๆกับคำว่า breathe นะคะ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่าคำว่า breath นะคะเป็นคำนามที่หมายถึงลมหายใจหรือว่าการหายใจนะคะ แต่คำว่า breathe เนี่ยจะเป็น verb นะคะที่จะหมายถึงหายใจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นท่อนนี้เนี่ยก็จะหมายถึงว่าคุณเนี่ยยกฉันขึ้นบนฟ้านะคะ จนฉันเนี่ยเกือบหายใจไม่ออกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ fill me up with confidence to say what's on my chest spill my words and tear me down until there's nothing left rearrange the pieces just to fit me with the rest yeah โอเค fill me up with confidence นะคะคำว่า confidence confidence นะคะ จะเป็นคำนามนะคะที่หมายถึงความเชื่อมั่น ความมั่นใจนะคะ หรือว่าความเชื่อถือก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะหมายความว่า fill me up with confidence ก็คือคุณเนี่ยเติมเต็มความมั่นใจให้กับฉันนะคะ แล้วก็ I say what's in my chest แล้วจนฉันเนี่ยได้พูดสิ่งที่อยู่ในในอกนะคะ คุณเนี่ยมาทำให้ฉันเชื่อใจ ให้ความมั่นใจ ให้ความเชื่อมั่นในตัวฉัน จนฉันเนี่ยสามารถที่จะกล้าบอกความในใจทั้งหมดที่ฉันมีออกมานั่นเองนะคะ แล้วก็อะไร spill my words and tear me down and think there's nothing left โอเค spill คำว่า spill นะคะ spill ตรงนี้เนี่ยเป็น verb นะคะที่หมายถึงทำหกทำตกหรือว่าเอ่อทำหล่นก็ได้นะคะ เทกระจาดก็ได้นะคะ spill my words ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าปล่อยคำพูดของฉันออกมา and tear me down นะคะ until there's nothing left ก็จะหมายถึงว่าทำให้ฉันเนี่ยปล่อยคำพูดของฉัน แล้วก็ทำให้น้ำตาของฉันเนี่ยมันออกมาจน there's nothing left จนฉันไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วนะคะ rearrange the pieces just to fit me with the rest นะคะ ตรงนี้คำว่า rearrange Rearrange นะคะจะเป็น verb นะคะที่หมายถึงปรับปรุงใหม่ เรียงใหม่ จัดใหม่ Rearrange the pieces ก็จะหมายถึงว่าจัดเรียงชิ้นส่วนใหม่นะคะ just to fit me with the rest นะคะก็จะหมายถึงว่าเพื่อให้ฉันเนี่ยสามารถ fit in กับที่เหลือได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นท่อนที่ชอนเขาจะพูดถึงชีวิตเขาที่อยู่ในการบันเทิงหรือว่าวงการดนตรีนะคะ music industry เนี่ยเหมือนกับว่าทุกๆคนทั้งแฟนเพลงทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนยกเขาขึ้นบนแท่นนะคะ แล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ดีนู่นนี่นั่น จนเขารู้สึกว่าเขา comfortable ที่จะแบบว่าปล่อยความรู้สึกหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างออกมานะคะ ที่แท้จริงที่มันเกี่ยวกับตัวฉันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาถูก rearrange the pieces ก็คือว่าเหมือนถูกจัดเรียงใหม่หรือว่าปรับใหม่ เพื่อที่จะให้ตัวเขาเนี่ย fit in กับคนอื่นๆ หรือว่า fit in with the rest นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็เลยรู้สึกว่าเออ มันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มๆว่าอย่างนั้น โอเค ต่อไปนะคะท่อน chorus กันดีกว่าค่ะ อะไรร้องไง But what if I, what if I trip? What if I, what if I fall? Then am I the monster? Just let me know. โอเคเอาแค่ท่อนครึ่งแรกก่อนนะคะ But what if I, what if I trip นะคะคำว่า trip นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น verb นะคะที่หมายถึงเดินสะดุดหรือว่าสะดุดล้มทำพลาดก็ได้นะคะ ซึ่งคำนี้จริงๆเป็นคำที่มีความหมายหลายอย่าง แล้วก็สามารถทำได้หลายหน้าที่นะคะ แต่ว่าสำหรับเพลงนี้เนี่ยมันจะเป็น verb นะคะ But what if I what if I trip ก็จะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าฉันสะดุดขึ้นมาล่ะ What if I what if I fall ก็คือว่าถ้าเกิดว่าฉันล่ะล้มลงนะคะ Then am I the monster? โอเคคำว่า monster นะคะ monster monster นะคะคำนี้เนี่ยจะเป็นคำนามนะคะที่หมายถึงสัตว์ประหลาดนะคะ หรือว่าคนโหดร้ายคนชั่วร้ายก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะถามว่าเออถ้าเกิดว่าฉันสะดุดหรือว่าฉันล้มลงอ่ะเออถ้าฉันเคยทำผิดพลาดอะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยฉันยังคงเป็นตัวสัตว์ประหลาดหรือว่าคนไม่ดีหรือเปล่านะคะแล้วก็ต่อไปก็เป็น What if I what if I sin? What if I what if I break, yeah, Then am I the monster? Just let me know. โอเค ก็ซ้ำๆเนาะ เพราะฉะนั้นอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหลัง What if I what if I sin นะคะคำว่า sin sin นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคำนามที่หมายถึงการทำบาปหรือว่าการทำชั่วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าฉันเคยทำบาปล่ะ what if I what if I break นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าฉันแบบ break ตรงนี้เนี่ยจริงๆแปลว่าแตกสลายใช่ปะแต่ตรงนี้ก็คือเหมือนว่า break down อ่ะ ก็คือแบบถ้าฉันแบบแย่ลงนะคะ then am I the monster ก็จะหมายถึงว่าแล้วฉันก็ยังเป็นสัตว์ประหลาดหรือว่ามองเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า Just let me know บอกช่วยบอกฉันที นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะสื่อประมาณว่านักร้องทั้งสองคนก็คงเจอข่าวไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แค่อยากจะพูดว่าเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันเนาะ เออ ก็ทำผิดได้ทำพลาดได้นะคะ แล้วทุกคนเนี่ยยังจะมองเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีอยู่หรือเปล่านะคะ Just let me know บอกเขาที่เขาจะได้ทำตัวถูกหรือว่าเตรียมตัวตั้งรับกับมันได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะท่อนนี้ท่อน verse สองนะคะของ Justin Bieber ค่ะ I was fifteen when the world put me on a pedestal. I had big dreams of doing shows and making memories. โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะคะ I was fifteen when the world put me on a pedestal นะคะ pedestal นะคะ หลิงแปลให้แล้วข้างบนนะคะ ที่แปลว่าแท่นหรือว่าฐานหรือว่าแบบแท่นบูชาอะไรเงี้ยนะคะ ฉันเนี่ยอายุเพียง สิบห้า นะคะ ตอนที่โลกทั้งใบเนี่ยยกฉันขึ้นบนแท่นนะคะ ซึ่งก็จะหมายถึงว่าตอนที่ Justin Bieber ดังขึ้นมาเนี่ยก็คือตอนที่เขาอายุ สิบห้า นะคะ I had big dreams of doing shows and making memories นะคะ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าฉันเคยมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่อยากจะแบบมีโชว์นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ making memories แล้วก็อยากที่จะสร้างความทรงจำที่ดีนะคะ Made some bad moves, try to act cool, upset by their jealousy นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะหมายถึงว่าแต่แล้วฉันเนี่ยก็ทำผิดพลาดไปบ้างนะคะ make some bad moves, try to act cool ก็คือว่าแต่แล้วฉันก็พยายามที่จะทำตัวเป็นปกตินะคะ upset by their jealousy ตรงนี้นะคะก็จะหมายถึงว่าก็เคยมีแบบอารมณ์เสียไปกับความอิจฉาริษยาของคนอื่นบ้างนะคะคำว่า jealousy jealousy ตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงการอิจฉาความอิจฉาริษยานั่นเองนะคะ Lift me up, lift me up and tear me down, tear me down. I take responsibility for everything I've done, holding it against me like you're the holy one. Something like that. หลิงน่าจะลองมั่วทุกคนเอาเป็นว่าเรามาแปลกันต่อนะคะ Lift me up นะคะ ก็จะหมายถึงว่าพวกเขาเนี่ยยกฉันขึ้นนะคะ and tear me down, tear me down ก็คือว่าแล้วเขาก็ดึงฉันลงนะคะ ตอนแรกที่ดังๆนะคะ ช่วงแรกๆก็เหมือนทุกคนก็พายกย่องเขายกเขาขึ้นมานะคะ แล้วเสร็จก็ tear me down แล้วก็ดึงฉันลงมานะคะ I take responsibility for everything I've done นะคะ ก็จะหมายถึงว่าฉันเนี่ยยังไงก็จะรับผิดชอบกับทุกอย่างที่ฉันทำไปอยู่แล้วนะคะ Holding it against me like you're the holy one นะคะ Hold it against me นะคะ หรือว่า hold something against someone ประโยคนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น idiom นะคะ หรือว่าสำนวนนั่นเอง จะหมายถึงว่าการรู้สึกโกรธใครคนใดคนหนึ่ง จากการกระทำของเขาในอดีตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เขาก็จะพูดถึงประมาณว่า holding it against me ผมเคยทำผิดพลาดมาครั้งหนึ่งแล้วก็กลายเป็นว่าทุกคนก็มา hold it against me มารู้สึกโกรธหรือว่ามาตัดสินเขาจากการกระทำที่เขาทำผิดพลาดในสมัยก่อนนะคะ Like you're the holy one เนี่ยทุกคนก็มาโกรธเขาหรือว่ามาตัดสินเขาจากความผิดพลาดในอดีต อย่างกับว่าพวกคุณเนี่ยเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะโหความรู้สึก inner ล้วนๆเลยนะจัสตินนะสงสารนะเอ็นดู โอเค ท่อน bridge ค่ะ I had a chip on my shoulder, had to let it go.
'Cause unforgiveness keeps them in control. โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะคะ I had a chip on my shoulder ตรงนี้นะคะ have a chip on one's shoulder นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงมันเป็น idiom เหมือนกันหรือว่าเป็นสำนวนนะคะ จะหมายถึงการมีปัญหาติดตัว การมีข่าวไม่ดีติดตัว หรือว่าการรู้สึกมีอคตินะคะนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะพูดว่า I had a chip on my shoulder, had to let it go ก็คือว่าฉันเคยมีหรือว่าฉันเคยเป็นคนที่มีอคตินะคะ แล้วก็มีเหมือนกับว่าอะไรที่ไม่ดีติดติดกับตัว แต่ฉันก็ let it go ฉันก็ปล่อยมันไปนะคะเอลซ่านะคะ 'cause unforgiveness keeps them in control นะคะ เพราะว่าการที่เราไม่ให้อภัย มันจะทำให้พวกเขาเนี่ย in control ก็คือว่าจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีอำนาจในการควบคุมเรานะคะ I came in with good intentions that I let it go and now I really wanna know อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค I came in with good intentions นะคะคำว่า intention นะคะ intention ตรงนี้นะคะ จะหมายถึงเขาเรียกว่าเจตนานั่นเองนะคะ I came in with good intention ก็จะหมายถึงว่าฉันมาด้วยเจตนาที่ดีนะคะ then I let it go แล้วฉันก็ต้องปล่อยมันไป and now I really wanna know ตอนนี้ฉันก็อยากรู้จริงๆนะคะ
That am I the monster?
ก็จบแล้วนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ยาวเลยเนาะก็เป็น collaboration เพลงดังเปรี้ยงปังมากๆเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้มันก็มีความหมายที่ลึกซึ้งแล้วก็เหมือนกับว่าสองหนุ่มเขาก็ relate กับเพลงนี้มากๆนะคะ พูดถึงความรู้สึกเขาในการใช้ชีวิตเป็นนักร้องดังนะคะ อยู่ในวงการดนตรีนะคะ ซึ่งเขาก็มีความกดดันแล้วก็มีความรู้สึกอึดอัดบ้างอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเขาก็อธิบายออกมาเป็นเพลงนี้ซึ่งเพราะมากเลยนะคะ ยังไงก็หวังว่าน้องๆนะคะเพื่อนๆทุกคนจะได้ประโยชน์จากเพลงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรมีอะไรที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้นะคะ และอย่างหนึ่งคือจริงๆหลิงก็แปลเท่าที่หลิงเข้าใจอะเนาะบางทีมันอาจจะไม่ถูกหรือไม่อะไร หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะแปลหรือว่าอธิบายในแบบอื่นได้ ขอให้คอมเมนต์กันมาเลยนะคะ เราจะได้มา discuss กัน เราจะได้มาแชร์ความรู้แล้วก็แบ่งปันความรู้กันไปนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็วันนี้มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วเราจะได้มาติดตามเรียนภาษาอังกฤษกับหลิงหลิงกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้หลิงหลิงขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ